คุณเคยสังเกตไหมคะว่า หลังจากอายุ 70 ปีขึ้นไปร่างกายของเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายบางครั้งเราอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เคยทำได้ง่ายๆ กลับกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้น และหนึ่งในคำแนะนำที่เราได้ยินบ่อยที่สุดก็คือ เดินออกกำลังกายทุกวัน ใช่ไหมคะแต่รู้ไหมคะว่าสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในช่วงอายุ 70-80 ปีการเดินมากเกินไปอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปและวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสำคัญที่แพทย์ต้องการเตือนทุกคนในช่วงวัยนี้ หลายคนอาจแปลกใจว่าทำไมการเดิน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดูเหมือนปลอดภัย และดีต่อสุขภาพถึงไม่เหมาะกับผู้สูงอายุในบางกรณีความจริง ก็คือเมื่ออายุมากขึ้นกระดูกและข้อของเราเริ่มอ่อนแอลงกล้ามเนื้อมีมวลน้อยลง และความสมดุลของร่างกายก็ไม่ดีเท่าเดิม การเดินระยะไกลหรือเดินบ่อยเกินไปอาจส่งผลเสียต่อข้อเข่าข้อสะโพกและกระดูกสันหลังทำให้เกิดการสึกหรอ และอาจนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงมากขึ้นได้นอกจากนี้การเดินในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม หรือการเดินโดยไม่มีการเตรียมตัวที่ดียังอาจเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการบาดเจ็บในผู้สูงอายุเลยทีเดียว แล้วถ้าเราไม่ควรเดินมากเกินไปเราควรทำอะไรดีล่ะคำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะเพราะเราก็ยังต้องการดูแลสุขภาพ และรักษาความแข็งแรงของร่างกายไว้ให้นานที่สุด ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำ 5 กิจกรรมที่ดีกว่าการเดินสำหรับผู้สูงอายุในช่วงวัย 70-80 ปี กิจกรรมเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ปลอดภัยกว่าแต่ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงความยืดหยุ่นและสุขภาพโดยรวมได้ดีกว่าด้วย และที่สำคัญกิจกรรมเหล่านี้ สามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้าน โดยไม่ต้องออกไปข้างนอกหรือใช้อุปกรณ์ราคาแพง มาเริ่มกันเลยนะคะกับกิจกรรมแรกที่แพทย์แนะนำเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนั่นก็คือการออกกำลังกายในน้ำหรือที่เราเรียกกันว่า Water Exercise กิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดเลยทีเดียวสำหรับผู้สูงอายุเพราะเมื่อเราอยู่ในน้ำแรงลอยตัวของน้ำจะช่วยลดแรงกดทับต่อข้อต่างๆของร่างกายได้มากถึง90%เลยค่ะนั่นหมายความว่าแม้เราจะเคลื่อนไหวร่างกายแต่ข้อเข่าและข้อสะโพกของเราก็ไม่ต้องรับน้ำหนักมากเหมือนตอนที่เราเดินบนพื้นปกติ ลองนึกภาพดูนะคะเมื่อเราเดินบนพื้นทุกครั้งที่เท้าสัมผัสพื้นข้อเข่าและข้อสะโพกของเราต้องรับแรงกระแทกจากน้ำหนักตัวเราทั้งหมด และถ้าเรามีน้ำหนักตัวมากหน่อย หรือมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้ว การเดินก็ยิ่งสร้างความเครียดให้กับข้อมากขึ้นไปอีก แต่เมื่อเราอยู่ในน้ำเราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแรงกระแทกเลยน้ำจะค่อยๆ รองรับน้ำหนักตัวเราทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นและสบายขึ้นด้วย การออกกำลังกายในน้ำมีหลายรูปแบบที่เราสามารถเลือกทำได้ตามความสามารถของแต่ละคน ถ้าเรายังว่ายน้ำเป็นอยู่การว่ายน้ำช้าๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก เพราะมันช่วยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายได้เคลื่อนไหวอย่างสมดุล แต่ถ้าเราไม่ถนัดว่ายน้ำหรือรู้สึกไม่มั่นใจ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเราสามารถทำแบบฝึกหัดง่ายๆในน้ำได้เลยเช่น การเดินในสนามที่ระดับน้ำอยู่ประมาณเอวการยกขาขึ้นลงในน้ำหรือการขยับแขนไปมาในน้ำแค่นี้ก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของร่างกายได้แล้ว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของการออกกำลังกายในน้ำก็คือน้ำมีความหนืดที่ช่วยสร้างแรงต้านธรรมชาติ เมื่อเราเคลื่อนไหวในน้ำเราต้องใช้แรงมากกว่าการเคลื่อนไหว ในอากาศ ซึ่งหมายความว่ากล้ามเนื้อของเราจะได้รับการฝึกฝนมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่หนักหรือเหนื่อย จนเกินไปเป็นการออกกำลังกายที่ลงตัวมากสำหรับผู้สูงอายุค่ะ สำหรับคนที่กังวลว่าจะหาสระว่ายน้ำได้ที่ไหน ปัจจุบันมีสระว่ายน้ำสาธารณะมากมายที่เปิดให้บริการในราคาไม่แพงหลายแห่ง ยังมีโปรแกรมพิเศษสำหรับผู้สูงอายุด้วยหรือถ้าในชุมชนของเรามีสระว่ายน้ำส่วนกลางก็น่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้เลยแค่ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละ 30-45 นาทีก็เพียงพอแล้ว ที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพของเรา ต่อมาเรามาดูกิจกรรมที่ 2 กันนะคะนั่นก็คือการฝึกยืดเหยียดและโยคะแบบนุ่มนวลหลายคนอาจคิดว่าโยคะเป็นเรื่องยากหรือต้องมีความยืดหยุ่นสูงถึงจะทำได้ แต่จริงๆแล้วโยคะมีหลายรูปแบบและหลายระดับที่เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุมีโยคะแบบนุ่มนวลที่เน้นการยืดเหยียดอย่างช้าๆ และการหายใจ ซึ่งไม่เพียงแต่ปลอดภัย แต่ยังให้ประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพอีกด้วย เมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อและเอ็นของเรามีแนวโน้มที่จะตึงและสั้นลงทำให้เคลื่อนไหวลำบาก และเจ็บปวดได้ง่าย การยืดเหยียดเป็นประจำจะช่วยรักษาความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อทำให้เรายังคงเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว และลดอาการปวดเมื่อยได้ค่ะนอกจากนี้โยคะยังช่วยเรื่องความสมดุลของร่างกายด้วย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการป้องกันการหกล้ม การฝึกโยคะไม่จำเป็นต้องทำท่ายากๆ เลยค่ะแค่เริ่มจากท่าง่ายๆ ที่ทำได้ในขณะนั่งบนเก้าอี้หรือยืนพิงผนังก็ได้แล้ว ตัวอย่างเช่น การนั่งบนเก้าอี้แล้ว ค่อยๆ หันศีรษะไปทางซ้าย และขวาการยกแขนขึ้นเหนือศีรษะแล้ว ยืดตัวหรือการนั่งโน้มตัวไปข้างเนื่องเพื่อยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวท่าเหล่านี้ดูเรียบง่าย แต่ถ้าทำสม่ำเสมอทุกวันจะช่วยให้ร่างกายของเรามีความยืดหยุ่นและไม่ตึงเกร็งได้เลย สิ่งที่พิเศษของโยคะก็คือมันไม่ได้เป็นแค่การออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่มันยังรวมไปถึงการฝึกจิตใจ และการหายใจด้วยการหายใจลึกๆ และมีสติ ในขณะที่ทำโยคะจะช่วยลดความเครียดทำให้จิตใจสงบ และช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นหลายคนที่เริ่มฝึกโยคะบอกว่าพวกเขารู้สึกผ่อนคลาย และมีพลังงานมากขึ้นในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ลองหาวิดีโอสอนโยคะสำหรับผู้สูงอายุออนไลน์ดูก็ได้นะคะมีครูสอนโยคะหลายคนที่ทำคอนเทนต์พิเศษสำหรับผู้ที่อายุมากขึ้น โดยจะสอนท่าที่ปลอดภัยและเหมาะสม หรือถ้าชอบบรรยากาศการเรียนเป็นกลุ่มก็ลองหาคลาสโยคะในชุมชน หรือศูนย์ผู้สูงอายุใกล้บ้านดูก็ได้การได้พบปะผู้คนและออกกำลังกายไปพร้อมกันยังช่วยสร้างแรงจูงใจ และทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้นด้วย ที่สำคัญคือไม่ต้องเร่งรีบหรือบังคับตัวเองให้ทำได้เหมือนคนอื่นนะคะแต่ละคนมีความสามารถและข้อจำกัดที่แตกต่างกันสิ่งสำคัญคือเราฟังร่างกายของเราเองถ้ารู้สึกเจ็บหรือไม่สบายก็ค่อยๆลดความแรงลงหรือพักก่อนก็ได้การฝึกโยคะเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาไม่ใช่การแข่งขันแค่เรามุ่งมั่นทำอย่างสม่ำเสมอผลลัพธ์จะค่อยๆปรากฏให้เห็นเองค่ะ เอาละต่อไปเรามาพูดถึงกิจกรรมที่ 3 กันนะคะนั่นก็คือการฝึกความแข็งแรงด้วยน้ำหนักเบาหรือแบนยืดหลายคนอาจนึกภาพของการยกน้ำหนักในฟิตเนสที่ดูหนักหน่วง และไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ แต่จริงๆแล้วการฝึกความแข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนในวัยนี้เลยค่ะ เพราะเมื่ออายุมากขึ้นเราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปทุกปี ซึ่งทำให้เราอ่อนแอลงและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากขึ้น การฝึกความแข็งแรงจะช่วยชะลอหรือแม้กระทั่งย้อนกลับกระบวนการนี้ได้ ที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักหนักๆเลยแค่ดัมเบลน้ำหนักเบาประมาณ 1-2 กิโลกรัม หรือแม้แต่ขวดน้ำที่บ้าน หรือการใช้แบนยืดก็เพียงพอแล้ว ที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้การฝึกความแข็งแรงไม่ได้หมายถึงการสร้างกล้ามเนื้อใหญ่โตเหมือนนักเพาะกาย แต่เป็นการรักษาและเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เรามีอยู่ให้ทำงานได้ดีต่อไป การฝึกความแข็งแรงมีประโยชน์มากมาย เลยค่ะนอกจากจะช่วยให้เรามีแรงในการทำกิจกรรมประจำวันเช่นการยกของการเปิดขวด หรือการลุกจากเก้าอี้แล้ว มันยังช่วยเสริมสร้างความหนาแน่นของกระดูกด้วย ซึ่งสำคัญมากในการป้องกันโรคกระดูกพรุน และเมื่อกระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงเราก็จะมีความสมดุลดีขึ้นลดความเสี่ยงในการหกล้มได้ค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกอย่างไรดีล่ะง่ายมาก เลยค่ะเริ่มจากแบบฝึกหัดง่ายๆที่ทำได้ที่บ้าน เช่น การนั่งบนเก้าอี้แล้ว ยืนขึ้น นั่งลงซ้ำๆ การทำท่าพุชอัพกับผนังหรือการจับดัมเบลเบาๆแล้วงอแขนขึ้นลงทำช้าๆ และควบคุมการเคลื่อนไหวแต่ละท่าทำประมาณ 8-12 ครั้งต่อเซต และทำ 1-2 เซตก็เพียงพอแล้ว ค่าที่สำคัญคือทำสม่ำเสมอประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าเพิ่งเร่งรีบใช้น้ำหนักหนักหรือทำท่ายากๆ ในช่วงแรกนะคะให้เริ่มจากน้ำหนักเบาและท่าง่ายก่อนพอร่างกายของเราปรับตัวและแข็งแรงขึ้นค่อยๆเพิ่มน้ำหนักหรือความยากของท่าไปเรื่อยๆ และอีกอย่างที่สำคัญมากคือต้องหายใจปกติระหว่างออกกำลังกายอย่าขังลมหายใจ เพราะมันจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ค่ะ หลายคนอาจกังวลว่าการฝึกความแข็งแรงจะทำให้เจ็บหรือบาดเจ็บ แต่ถ้าเราทำอย่างถูกวิธี ไม่บังคับตัวเองมันจะปลอดภัยมาก เลยค่ะถ้าไม่แน่ใจ ก็ลองปรึกษาครูฝึกหรือนักกายภาพบำบัด ที่มีความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุพวกเขาจะช่วยออกแบบโปรแกรมที่เหมาะกับสภาพร่างกายของเราได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมที่ 4 กันนะคะนั่นก็คือการฝึกสมาธิ และการทำจิตใจให้สงบบางคนอาจแปลกใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงอยู่ในรายการกิจกรรมทางกายภาพแต่จริงๆแล้วสุขภาพจิตและสุขภาพกายมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างมาก และการดูแลจิตใจก็สำคัญพอๆกับการดูแลร่างกายเลยค่ะโดยเฉพาะในวัยที่อายุมากขึ้นความเครียดความกังวลและความโดดเดี่ยวอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมของเราได้ การฝึกสมาธิหรือที่เรียกว่า meditation ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอย่างที่หลายคนคิดนะคะมันก็แค่การหาเวลาสักครู่ในแต่ละวันมานั่งเงียบๆหลับตาและมีสติกับลมหายใจของเราการทำแบบนี้สม่ำเสมอจะช่วยลดความเครียดลดความวิตกกังวล และทำให้จิตใจของเราสงบและผ่อนคลายขึ้นได้มาก นอกจากนี้การฝึกสมาธิยังช่วยปรับปรุงสมาธิและความจำด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุหลายคนกังวล การเริ่มต้นฝึกสมาธิทำได้ง่ายมาก เลยค่ะหาที่นั่งที่สบาย และเงียบสงบในบ้าน อาจจะเป็นมุมห้องนอน หรือมุมในห้องนั่งเล่นที่ไม่มีเสียงรบกวนแล้ว นั่งบนเก้าอี้หรือเบาะที่นั่งสบายๆหลับตาเบาๆ และเริ่มให้ความสนใจกับลมหายใจของเรารู้สึกถึงอากาศที่เข้าทางจมูกท้องที่ขยายออกเมื่อหายใจเข้าและท้องที่ฝ่อลงเมื่อหายใจออกแค่นั้นเองค่ะ ในช่วงแรกอาจจะยากหน่อยที่จะนั่งเงียบๆเพราะความคิดต่างๆ จะเข้ามาในหัวเราเรื่อยๆมันเป็นเรื่องปกติค่ะไม่ต้องกังวลเมื่อสังเกตเห็นว่า เราคิดเรื่องอื่นอยู่ก็แค่ค่อยๆนำสมาธิกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งไม่ต้องตำหนิตัวเองหรือรู้สึกว่า เราทำผิดการฝึกสมาธิไม่ใช่การบังคับให้จิตใจว่างเปล่า แต่เป็นการฝึกให้เรามีสติและกลับมาที่ปัจจุบัน ได้เมื่อจิตใจเราลอยไป เริ่มต้นแค่ 5-10 นาทีต่อวันก็เพียงพอแล้ว เข้าพอทำสม่ำเสมอ และรู้สึกสบายขึ้นค่อยๆ เพิ่มเวลาเป็น 15-20 นาทีก็ได้หลายคนบอกว่าการฝึกสมาธิเป็นประจำทำให้พวกเขารู้สึกสงบใจมากขึ้นนอนหลับได้ดีขึ้น และรู้สึกมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ด้วยบางคนยังพบว่าอาการปวดเรื้อรังลดลง เพราะการฝึกสมาธิช่วยให้เราจัดการกับความเจ็บปวดได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากการฝึกสมาธิแบบนั่งเงียบๆแล้ว ยังมีวิธีอื่นๆ ในการทำจิตใจให้สงบอีกนะคะ เช่น การเดินเพื่อสติ ซึ่งก็คือการเดินช้าๆ โดยมีสติกับทุกย่างก้าวรู้สึกถึงการสัมผัสของเท้ากับพื้นการฟังเพลงที่ผ่อนคลาย หรือแม้แต่การนั่งชมธรรมชาติและสังเกตเสียงรอบตัวทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการฝึกสติ และทำให้จิตใจสงบได้เช่นกันค่ะ สิ่งสำคัญคือหาวิธีที่เหมาะกับตัวเราเองบางคนชอบ นั่งเงียบๆบางคนชอบฟังเสียงธรรมชาติ บางคนชอบการเคลื่อนไหวช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนสิ่งสำคัญคือทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราค่ะ และสุดท้ายนี้กิจกรรมที่ 5 ที่แพทย์แนะนำเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุก็คือการเล่นเกม กระตุ้นสมอง และการทำกิจกรรมที่ใช้มือและสมองประสานกันหลายคนคิดว่าการออกกำลังกายคือการขยับร่างกายเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วสมองของเราก็ต้องการการออกกำลังกายเช่นกันค่ะโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น การรักษาความคมชัดของสมอง และความจำเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการรักษาคุณภาพชีวิตที่ดี การเล่นเกมกระตุ้นสมองไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือใช้เทคโนโลยีสูงเลยค่ะมันอาจจะง่ายๆ เช่น การเล่นซูโดกุการต่อจิ๊กซอว์การเล่นเกมไพ่หรือการเล่นหมากรุกกิจกรรมเหล่านี้ ช่วยกระตุ้นให้สมองทำงานฝึกการคิดการจำและการแก้ปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยชะลอการเสื่อมของสมอง และลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมได้ค่ะ นอกจากเกมแล้วการทำกิจกรรมที่ใช้มือประกอบกับสมองก็ดีมาก เช่นกัน เช่น การถัก knitting การปักผ้าการวาดภาพการทำงานฝีมือหรือแม้แต่การประกอบโมเดล กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นสมองแต่ยังช่วยฝึกความแม่นยำของมือและการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาด้วย ซึ่งสำคัญมากในการรักษาความสามารถในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากและมักถูกมองข้าม ก็คือการอ่านหนังสือการอ่านไม่เพียงแต่ให้ความรู้และความบันเทิงแต่ยังกระตุ้นจินตนาการเพิ่มศัพท์และช่วยรักษาทักษะด้านภาษาของเราให้คงอยู่ค่ะลองหาหนังสือหรือนิตยสารที่เราสนใจมาอ่านสม่ำเสมอหรือถ้าสายตาไม่ค่อยดีก็ลองฟังหนังสือเสียงก็ได้นะครับปัจจุบันมีแอปพลิเคชันและบริการหนังสือเสียงมากมายที่ใช้งานง่ายและมีเนื้อหาให้เลือกหลากหลาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีมากในการกระตุ้นสมองเข้าไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่การเรียนเล่นดนตรีการเรียนทำอาหารเมนูใหม่หรือการเรียนใช้เทคโนโลยีเมื่อเราท้าทายสมองให้เรียนรู้สิ่งใหม่ เราจะสร้างเส้นประสาทใหม่ๆในสมองซึ่งช่วยให้สมองของเรายังคงแข็งแรงและทำงานได้ดีต่อไปค่ะ ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมการพูดคุยกับเพื่อนและคนในครอบครัวการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มหรือการอาสาช่วยงานในชุมชนทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นสมองและทำให้เรามีความสุขแต่ยังช่วยป้องกันความเหงาและภาวะซึมเศร้าซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุค่ะการมีคนคุยด้วยมีเพื่อนที่เข้าใจและรู้สึกว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมล้วนมีผลดีต่อสุขภาพจิตใจและสมองของเรามากเลยทีเดียว ลองคิดดูนะคะว่าในแต่ละวันเราสามารถหาเวลาสักนิดหน่อยมาทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ไหมแค่ 15-30 นาที ในการเล่นเกมกระตุ้นสมองหรืออ่านหนังสือหรือคุยกับเพื่อนๆก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างผลดีต่อสมองของเราในระยะยาวไม่ต้องบังคับตัวเองมากเกินไปแค่ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เอาล่ะค่ะตอนนี้เราได้พูดคุยกันถึง 5 กิจกรรมที่ดีกว่าการเดินสำหรับผู้สูงอายุในช่วงวัย 70-80 ปีไปแล้วมาสรุปกันอีกครั้งนะคะกิจกรรมแรกคือการออกกำลังกายในน้ำซึ่งช่วยลดแรงกดทับต่อข้อและปลอดภัยมากกิจกรรมที่ 2 คือการฝึกยืดเหยียดและโยคะแบบนุ่มนวลที่ช่วยรักษาความยืดหยุ่นและความสมดุลกิจกรรมที่ 3 คือการฝึกความแข็งแรงด้วยน้ำหนักเบาหรือแบนยืดที่ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของกระดูก กิจกรรมที่ 4 คือการฝึกสมาธิและการทำจิตใจให้สงบที่ช่วยลดความเครียดและดูแลสุขภาพจิตใจและกิจกรรมสุดท้ายคือการเล่นเกม กระตุ้นสมองและการทำกิจกรรมที่ใช้มือและสมองประสานกันที่ช่วยรักษาความคมชัดของสมองและความจำสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในคราวเดียวนะคะเริ่มจากสิ่งที่เราชอบและทำได้สบายๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มกิจกรรมอื่นๆเข้ามาทีละน้อยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอจะให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในระยะยาวมากกว่าการพยายามทำทุกอย่างในคราวเดียวแล้วท้อแท้ค่ะ อีกอย่างที่อยากย้ำก็คือถ้าเรามีปัญหาสุขภาพหรือข้อจำกัดบางอย่างควรปรึกษาแพทย์ หรือนักกายภาพบำบัดก่อนเริ่มกิจกรรมใหม่ๆพวกเขาจะช่วยแนะนำว่ากิจกรรมไหนเหมาะสมกับสภาพร่างกายของเราและช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้ค่ะ การดูแลสุขภาพในวัย 70-80 ปีไม่ใช่เรื่องยากแต่มันต้องใช้ความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอแค่เราหาเวลาสักวันละ 30-60 นาทีมาทำกิจกรรมที่เราชอบและที่ดีต่อสุขภาพเราก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างแล้วนะคะร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นจิตใจเราจะสดใสขึ้นและที่สำคัญเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถทำในสิ่งที่เรารักได้นานขึ้น ถ้าใครมีประสบการณ์หรือเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในวัยนี้อย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเราอยากจะได้อ่านและเรียนรู้จากประสบการณ์ของทุกคนด้วยเช่นกันและถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะเราจะคอยอัปเดตเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุอยู่เสมอค่ะ จำไว้นะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขสิ่งที่สำคัญคือเราดูแลตัวเองอย่างไรและมีทัศนคติอย่างไรการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราทำวันนี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคตของเราขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราค่ะแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าค่ะ